นาดผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาหักสิบ่ให้ลมคือน้องหางใหญ่อีกจักซาดผาแดงนางไอ สิหากันไป บ่วายสายแน่ คือทอดคือเก่าแม้หักสองเอา สิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้ เป็นแฟน อายสิจูดบั้งไฟ แล้วฝากคำไปบอกพญาแทนว่าผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอของอายสามีขาดคู่ห่วมใจ ที่ทาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอาย นางไอของอ้ายครับ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือรอยยิ้มและกำลังใจ พวงมาลัยรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับเอฟอิ่มบุญนะครับผม นะครับก็เป็นเด็กจาก นะครับจังหวัดราชบุรีเกิดที่นี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับสวัสดีครับพี่จ๋า จำได้ครับผมขอบคุณครับพี่ แข่งกับน้องไลอันแมตช์ที่แปดนะครับแล้วก็แพ้นะครับจำได้ดีเลยนะครับผม แต่ก็ดีครับขอบคุณรายการด้วยนะครับที่ให้ผมนะทุกคนที่มีฝันไปออกรายการเพื่อตามฝันของตัวเองนะครับอ่ะตอนนี้เอฟก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับซิงเกิลของตัวเองนะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับนะฮะคนมักม่วน The Series นะครับก็ฝากไว้ติดตามทางช่อง YouTube ครับ เอฟ อิ่มบุญก็มาผลงานเพลงนะครับใน Facebook นะครับเป็นเพื่อนกันนะครับมารู้จักกันใน Facebook ก็ภาษาไทย F อิ่มบุญนะครับผมเสื้อลายสก๊อตสีแดงนั้นหน้าโปรไฟล์ F เองนะครับตัวจริงเสียงจริงเล่นเองนะครับผม F อิ่มบุญไป add ได้เลยเป็นเพื่อนกันติดตามกันไว้นะครับก็มีงานครั้งคราใดก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับอ่ะบทเพลงนี้ครับมีชื่อเพลงว่าบทบาทฮักทศกัณฐ์นะครับ
ไปรอรับแม่ยอแม่ยอมาแล้วแต่แม่ลีไม่มา
ที่เขาว่าทศกัณฐ์ใจร้ายข้า